คือพอไปมามันเป็นธีมอะไรนะพี่พลอย
โดเช่ and แกงป้า
วันนี้กูขอพรแต่เช้าเลยอะบอกว่าวันนี้ขอให้หนูไม่แพ้ จริง
ส่วนทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ OKWEGO Party First Fan Meeting ค่ะ ว้าว เขาบอกเลยว่าเขาขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนี้
เขาไม่ได้บอก
สวัสดีค่ะเบนเองค่ะ วันนี้เบนก็ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะคะเบนตื่นมาเบนก็สวยแบบประมาณนี้เลยค่ะ
งั้นเบนแต่งหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้มเองค่ะ
อุ้ยเรียบร้อยขึ้นนะคะ
เฮ้ย
เมย์ค่ะเมย์เป็นแบบร็อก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 
ส่วนนู่นค่ะ Paloy นอนอื่น
พลอยนอนอยู่นะคะพลอยนอนอยู่ข้างหลัง
มันได้ห้าแล้วว่า
คือไม่ยอมลุก
งั้นเราก็ไปหาเขาค่ะ นี่นะคะ
คือระหว่างที่พวกเจเจเนี่ยแต่งหน้าทำผมกันอยู่อะ
ค่ะ
เราจะยึดช่องก่อน
ใช่ เพราะว่าเขาแต่งกันนานกว่าเจ้าของงานอีก
ใช่ คือเจ้าของงานยังไม่เริ่มแต่งไม่
ใช่ แต่ว่าหอเล็กแต่งกันตั้งแต่9โมงเช้าเหมือนเขาจะไปเดินพาเหรดงานของดีอ่ะ <laughs> เขาต้องมากันซีนเราแน่เลยอ่ะบนเวที
เดี๋ยวมาเจอเลยเล่นยูดิ้งอีกรอบเดี๋ยวเจอเลย
อยากเจอได้เจอแน่
และใครนะคะ
ใครที่ชอบดราม่า
ใครที่ชอบดราม่าใครที่หอเล็กคนไหนที่รอตบพี่อานนท์นะคะเดี๋ยวรอได้เลยนะครับเพราะคราวก่อนไม่ได้เจอ
ได้เจอหลายรอบเนี้ย
เจอกันเลยใครที่ว่าเก่งเจอนนท์หน่อย
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีเลยเหรอ
ใช่
ยูดิ้งวันนี้ของจริงนะคะ ไม่มีเล่นนะคะของจริงนะคะ เจอได้
ไปดูแม่ๆเขาแต่งหน้ากันดีกว่าค่ะ
เป็นยังไงคะชุดเนี้ย
ชุดนอนเพิ่งตื่น
วันนี้มาในธีมอะไร
จริงๆแล้วชื่อ แม่หยว
แม่หยวเมือง
แม่หยวจะขึ้นถวายตัว วันนี้ท่านต้องเป็นของข้าให้ได้
แต่พระราชาบอกไม่สะดวกพระราชาบอกไม่สะดวก
ติดเลิกอีกแล้วเหรอติดเวลาเลิกอีกแล้วเหรอ
ติดเลิก
ว่าดูกันจริงเลยเนี่ยดูจริงๆเมื่อคืนเพิ่งดูอินมากสนุก
ขอท่าพับเป็ดหน่อย
ทำไม่ได้ไม่ได้เล่นโยคะเส้นหลังตึงมาก
ตอนนี้ปัญหามันคืออะไรกับชุดนี้พี่เบน
ปัญหาคือตอนล่างมันเหมือนแพมเพิร์สคือพอไปมามันเป็นธีมอะไรนะพี่พลอยโดเช่หรือว่า
โดเช่ and แกงป้า
คือตอนแรกอะมันพูดกันว่าธีมโลลิต้า movie เว้ยนึกออกปะ มันก็เลยจะเป็น feel แบบว่าชุดนอนยั่วๆอยู่หลังบ้านเด็กๆแบวๆอมอม
แล้วมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนะ
มาถึงจุดนี้เพราะว่าฮาโลวีนมากอีดอก
ไม่ใช่เมื่อเช้าอ่ะเมื่อเช้ามันมีคนจะใส่กางเกงหนังกูโทรหาพี่พลอยกูงอนถึงขั้นสุดงอนขั้นแบบ 110%
จะร้องไห้อยู่แล้วคุณเป็นไร
ใช่โทรหาพี่พลอยบอกว่าพี่พลอยกูงอนมึงอ่ะมึงมาเปลี่ยนธีมทำไมอ่ะมึงแบบเหมือนพูดอะไรไม่รู้ตอนนั้นอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็คือเราเตรียมชุดไว้แล้วในธีมโลลิต้า
ไม่ก็คือเขาผู้หญิงตั้งใจด้วยไงเขาเรียกประชุมเขาเรียกแบบอยู่วันเกิดอุ๊บอิ๊บมาเลยมาเลยมึงธีมอะไรกันดีวะไอ้เหี้ยอ่ะพอได้ยินเสร็จโลลิต้าเราวันรุ่งขึ้นเราหาเลยไง
ทำกันบ้าน
เราทำกันบ้านเราไม่มีอ่ะเราก็เลยไปเช่าเขา เออเช้าเสร็จพอมาวันนี้ก็วันงานจริง มันใส่จะใส่เสื้อกางเกงหนังกันไปเที่ยวธรรมดาที่บ้านฉันก็มีอย่างนั้นอ่ะ ก็เลยบอกว่าเฮ้ยรอบนี้กูไม่ยอมแล้วไม่ได้แล้วแบบว่ากูไม่ไปแล้ว กูไม่ไปแล้ว อย่างเงี้ย
อาการน้อยใจแบบเรื่องแบบ
ใช่ แล้วไม่ได้กลับไปแฟนเฟิร์นอะไรนะกับเพื่อน
นึกออกนึกออก
นึกออก
เราคิดว่าฝั่งนู้นเขาจะแต่งตัวกันยังไง
คนไหนคุณเมย์
หมายถึงว่าฝั่ง OKWEGO
ฝั่งเมย์เขาสีแดงลีด
OKWEGO พี่ว่าดิสนีย์แลนด์ผมพี่อ่ะ
หยุด
ไปกันยัง
ตัวข้างหน้า
เป็นก้าวกล้วย
ก้าวกล้วยคืออะไรวะ
ก็ feel แบบ
ไอเอาทิฟฟานี่จริง ๆ เลยเหรอ แต่มันจะเป็น feel เพิ่งตื่นนอนถึงออกปะ
อ๋อวันที่ไป TNT เหรอ
เออวันไป TNT ครั้งแรกเลยอ่ะ
วันนี้เราขึ้นหน้าในคอนเซปต์อะไรคะ
คิดไม่ออกเลยพุ่งตรงไม่มาในธีมแบบโลลิต้า อาจจะแบบมาในธีมที่พี่สวยที่สุด อยากแซงพี่พลอยไปนิดนึง
หมายถึงอายุ
เดี๋ยวก็ติดตรงเนี้ย
<laughs>
ไม่ใช่อีเส้นข้างบน
รอพี่แก้มขึ้นหน้าก่อน
มึงแบบมันดูสุขภาพเกินทำไมรอบบ้าน
ผักคำหอม
ทำไมรอบบ้านยายพลอยมันเป็นอาหารสุขภาพ
ดีแล้ว
เขาฮุกไว้เหรอ เขาอั้นไว้อะนึกออกปะตรงไหนที่มันไม่
ไม่หรือเขาอั้นด้วยปริมาณน้ำตาลในเส้นเลือดเรา
เขาอั้นในแก๊ปเอาจริงกันเลยทั้งสองสาม
ชอบสองชอบกลาง
ชอบอันนี้นะ
ชอบกลาง
อันที่มีตัว
อันนี้มีลูกไม้
แหมตาดีกันนะคะชอบของแพง
อยู่แล้ว
แบบเออว่ะ
อุ้ยอันนี้ก็ เอาไม่
ที่สองวังเหรอ ก็ดูสูงกว่า ถ้ากระเทยก็อันนั้นอันนี้จะเป็นอันนี้คนสวยขา
สวยขา
คนสวยขาคนสวยขาถ้าคนขวาที่กระเทยคือถ้างานเนี้ยผู้ชายเยอะจะให้ใส่อันซ้ายแต่กระเทยเยอะก็เลยให้ใส่อันขวา
เยอะไปป่ะ
นิสัยเหรอหรืออะไร
เอาท่อนขึ้น
ออน
มันจะมี
ช่อยาว
เออ
อ่ะโอเคทางนั้นหนึ่งถูกต้อง อันนี้นะคะที่มัดผมของ Three Man Down นะคะ ซื้อไม่ได้แล้วทั้งหมดแล้วนะคะ มีอะไรอีก มีอะไรขายได้เลยนอกจาก
ใส่เล็กเมคอัพค่ะ
เฮ้ย เข้าอย่างไว
ใส่เล็กอิสลีค่ะ
โอ้โห
อเล็กซ์ อันนี้เป็นเพื่อนที่มหาลัยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ทาผิวหน่อยผิวแห้งเกิน เป็นเบาหวานแห้งเนาะ วันนี้ช่างหน้ามันเลยจะสวยกว่าเดิมนิดนึง
ชอบทำอ่ะ รองเท้าอยู่ไหน อยู่ตรงกระเป๋า Hermes พี่สีชมพูพี่ซื้อมาค่ะไม่อันนั้น5.9 ล้านเลยนะ5.9 ล้านเลยนะ5.9 ล้านเลยนะ
ได้แล้วพี่
เนี่ย5.9 ล้าน
5.9 ล้านอันนี้คือเซลล์แล้วนะ
เซลล์แล้วด้วยนะ5 ล้าน
เซลล์แล้วนะ
มีพี่เมชี่มี discount แล้วด้วย
เมาหอเล็กหน่อยเมาแก้มหน่อย
คือเอางี้นะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะหรอก ถ้าสุขภาพผิวเราดีอะเราไม่ต้องจ้างช่างแต่งหน้า
อุ้ยแรงมากคือต้องเมาก่อนว่าฝั่งนู้นน่ะตอนนี้เขาตีกันอยู่ ว่าเสื้อผ้าไม่ลงรอยกัน มีคนทับรอยกัน
เอางี้นะ OKWEGO นะ ไม่ได้นัดกันเลย
คุณดูไปเปลี่ยนตรงไหน
คือต่างคนต่างหา
แล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลย
ใช่ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าใครใส่อะไรไม่มีใครรู้เลย คือมีคนเดียวที่โปะคืออานนท์อยู่ดีอานนท์วันเดียวคือเดียวอานนท์ก็แบบทาเล็บเท้า
ทำไมอ่ะ
ทุกคนก็ถามว่าทาเล็บเท้าทำไม
อุ๊ย
จะเห็นเท้าเหรอ
อุ๊ย
ก็เลยโปะ
แล้วชุดเราจะยังไงเราจะมีวิกมีอะไรไหม
ชุดเรา ชุดเราน้อยมากชุดเป็นชุดปกติ
เดี๋ยวรอดู
คือปกติแล้วใครไป fitting กัน
ไม่ก็ไป fitting ก็ต้องหาเสื้อไง แต่ว่าเป็นชุดปกติ มันไม่ได้แบบมีอะไรแบบเซอร์ไพรส์
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะแล้วเราดูหอเล็กนะคะสรุปหอเล็กแต่งเต็มกว่า
ขอไปนอน
สัมภาษณ์นะคะคุณอานนท์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่
ไม่เคยเจอ
ไม่ได้เจอพี่ๆเลยวันนั้นไม่สะดวกไปเพราะเกลียดหน้าอีฟิล์มก็เลยไม่สะดวก
วันนี้ก็ไม่สะดวกอยู่บนเวทีเดียวกันนะคะ
อยากรู้จักใครมากที่สุดพี่อานนท์ว่า
อยากรู้จักพี่เบนซ์แล้วก็อยากรู้จักทุกคนเลย
พี่พลอย
เราคิดว่าเราจะสู้ฝีปากคนไหนได้
สู้ไม่ได้นนท์คือน้องเล็กสุดในวงน้อง
รอแหละ
คือหอเล็กอะตอนนี้แต่งตัวโป๊มากเราจะมีสู้เขาไหมเรามีส่วนเว้าส่วนโค้งไหม
คือเราเป็นคนมีตำแหน่งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดู
มีตำแหน่งหรือตำหนิ
อุ๊ยพี่ฟิล์มจ้างช่างหน้าแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเขาแต่งก่อนเลยนะเพราะเขาหน้าเขายาก
แต่หอเล็กจ้างช่างแต่เมื่อวานนะแบบว่าขึ้นหน้าตั้งแต่เมื่อวานนะ
โห เอางี้ร้องเพลงแทนเลยไหมล่ะ
ไม่หอเล็กอ่ะเขาจ้างสร้างบ้านหรือเปล่าจ้างมานานมากแบบต้องโบกปูนโบกอะไรหรือเปล่า
ใช่เป็นสถาปนิก
แรงมากน้องฟิล์มว่าพี่ๆคนกันได้ไง
โอเคโอเคโอเค we go <laughs> โอเคเราแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วซึ่งถามว่ามันใกล้เคียงกันไหมก็เป็นไปได้เป็นฟูฟูฟองฟองเป็น
เป็นไปได้
ก็แล้วแต่ใจ
ก็คือเป็น feel เหมือนเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่อิตาลีแบบ South France and แบบ
อิตาลีอีกแล้วเหรอ
อิตาลีแบบ
ปารีเซียงไปแล้วนะ
เออ feel นี้เป็น Dolce and Gabbana เราไม่รู้อะไรก็ไม่รู้
Dolce and Gabbana
อ่ะเดี๋ยวว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปที่สยามลิโดชั้น2เป็น hall ของเขา ซึ่งเดี๋ยวจะไป fan meet ของเขาซึ่งไม่ใช่ fan meet ของเราและเราก็จะไปถล่มเขาซึ่งไม่รู้จะถล่มได้ไหม
คิดว่าทำได้แค่เราเดินไปมันพื้นก็สั่นแล้ว
น้ำหนัก
น้ำหนัก
<laughs> เดี๋ยวเราดูเมย์ด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเมย์ไปเจอที่นู่น
และเราดูชุดเขานะ
ใช่เรา
เห็นแล้วกูอึ้งนิดนึงส่งมามันเหมือนอุ้ยตายห่าแล้วสไตลิสต์เกาหัวจะฮาโลวีนหมดเลยปะวะ มันจะเชื่อมเหรอ
ได้อยู่เพราะเรามีขาวมีแดงนี่มีแดงนี่ แล้วก็เตรียมดอกไม้ซึ่งดอกไม้ของเราในวันนี้ไม่ใช่ดอกไม้เป็นยาดมเพราะว่ากลัวเขาแบบเป็นลมเป็นอะไร
เราก็เลยไม่มีแรงไม่ไหว
สุดท้ายใครใช้รู้ปะ
พวกเรา
หนูพี่ขอแก่หน่อยนะพี่ขอโทษ
วันนี้กูขอพรแต่เช้าเลยอะบอกว่าวันนี้ขอให้หนูไม่แพ้ จริงๆ
เลยเหรอ
จริง
โอเค
ขอให้หนูไม่แพ้
ตามนั้นมันลองซ้อมเป่ายิงฉุบลองกับทุกคนแพ้หมด
แพ้หมด ไม่ใช่ใครนะฉันกับเบนซ์ลองกับทุกคนแพ้หมดนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวว่ากันค่ะทุกคนไปเจอนู่นสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เดี๋ยวเราจะไป งานแฟนมีตของ OKWEGO กันนะคะ ส่วนวันนี้พี่เมย์ก็มาในลุคแบบธีมสีแดง แต่งหน้าและทำผมเองอีกเช่นเคยนะคะ ไม่รู้ว่าไปถึงแล้วจะพังหรือยัง วันนี้เรามีสารถีไปส่งนะคะเนื่องจากว่าวันนี้พี่เมย์เหนื่อยมากต้องไปทำหลาย ๆ อย่าง ก็มาในลุคสีแดงแบบนี้ แล้วเราก็จะมีนี่ถุงมือ จะได้เล่น เกมสะดวกสะดวก เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปขึ้นเวทีเล่นเกมกับแก๊ง OKWEGO กัน วันนี้ฉันจะไม่แพ้ ฉันจะมาในลุคสีแดงแรงฤทธิ์และได้ชัยชนะมานะคะทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะคะ บ๊ายบาย เราถึงสยามแล้วนะคะเมื่อกี้บนรถไม่เห็นชุดอันนี้ให้ดูชุด นี่นะชุด เดี๋ยวเดินไปที่งานก่อน
อ้าวเวรกรรม
ก็คือ <laughs> มาสยามแล้วอ่ะ ก็ผ่านว่าชานมนิดนึงป่ะ เฮ้ย แล้วเขาจัดงานพอดีเลยอ่ะ โอเค เราแต่งตัวไม่แปลกละ เฮ้ยเขามีฮาโลวีนพอดีเลยอ่ะ ดูดิ โอ้ยฉันก็เข้าธีมอยู่นะเนี่ย ว่าไป คุณเมย์มาแล้วค่ะ
อึ้งไปเลย
บึ๊บ บับ
Happy Birthday นะ
Merry Christmas นะ
ฮาโลวีนจ้า
เขาไม่ได้มาคนเดียวเขาพานี่พกผัวมาด้วยจ้า พกผัวมาด้วยจ้า
คนรถจ้าคนขับ
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
แต่เขาบอกว่าเขาต้องการอีกสองท่านขึ้นไปบนเวทีด้วย เราก็เลยคิดว่าวันนี้เดี๋ยวบอสซ่ามาด้วยใช่ไหม
บอสซ่ามา
แฟนของคุณเบนซ์มาด้วย แล้วก็แฟนของเมย์มาด้วยก็เลยคิดว่าอาจจะขึ้นไปด้วยกันทั้งหมด ไม่รู้ว่าเราจะได้เขามาอยู่ในทีมเราหรือเปล่า
ใช่ เพราะว่าพวกนั้นอาจจะเลือกผู้ชายของเราไป ใช่เขาจะเลือกนั้นมันชอบเลยนะ ใช่เขาจะเลือกผู้ชายของเรา
อีฟิล์มอะคะเอาบอสซ่าแน่
แน่นอน
อ่ะเดี๋ยวลองดูว่ายังไง แต่ว่าชุดวันนี้ก็คืออ่ะเรียบร้อย
โอ้โหร้อยเรียบ
วิวเรียบร้อย เมื่อกี้วิวมันได้บอกไว้แล้วค่ะนี่
ชุดเขาเบามากเอาจริงเสื้อยืดกางเกงยีนเลยอะ
โกหก
จริงๆหน้ามึงไม่ได้หน้าไม่ได้หน้าไม่ได้
โกหกเหรอ
acting ไม่ผ่าน
จริงจริงคือพี่แป๊กอะขี้เกียจแต่งตัวสุดๆวันเนี้ย
จริงเหรอจริงเหรอแต่เขาไม่ fitting นะคืออันนี้
เขาหลอก
หรออันนั้นโชว์เสียวเฉยๆเพราะว่ามีถอดเสื้อ
ให้เห็นเขาอาจจะแปะแค่หัวนมมาก็ได้
ไอ้ยาไม่ไว้วางใจ
แต่เราแรงสุดละค่ะตอนเนี้ย
จริงเหรอ
เมื่อไหร่วะเอาปะเข้า
เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำอะไรใดๆ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเจอข้างในงานค่ะ บ๊ายบาย คือลืมอัดแต่อยากจะบอกว่าตอนเด็กๆนะ พวกเรานะ ใส่ส้นสูงทุกวัน
ไม่ต่ำกว่า4 นิ้ว
เที่ยวแม่งทุกวันเที่ยวแบบสุดยอดคือการแล้วเราไม่ได้เที่ยวแบบเบาๆนะคะ แบบไปนั่งๆไม่เหมือนสมัยนี้นะคะ
ผับปิดถึงกลับ
เต้นทุกเพลงร้องทุกเพลงหักแหกปากทุกเพลง
ค่ะ เต้นกูไม่มีมาอย่างนี้นะคะ
ไม่มีค่ะโอ้โห
น้อง cover กันยังไงพี่เต้นกันในผับ
อย่างนั้น แต่ตอนนี้คือแค่ครึ่งชั่วโมงเริ่มแล้ว
เข่าซ่าเขาจะคำว่าเข่าซ่าป่ะตอนนี้
ไม่ไหวแล้วอะคือกูรู้สึกว่าเอ้าแล้ว
เข่าซ่า
เข่าซ่า
เข่ามันเขย่าเนาะยังไง
เข่าซ่าต้องทำอย่างเงี้ย
มาเราเจอกระจกแล้วค่ะทุกคนขอถ่ายกับกระจกนี้หน่อย
แคบจังแคบจัง
อ่ะ นี่แหละนี่แหละ
อีก็ฟังไม่ได้ดนตรี
อุ้ยตายแล้วแล้ว
อยู่ในงาน สวัสดีค่ะ คือตอนนี้คนงงแล้วเอ้าฮุกมึงก็ยังไม่เปิดแล็บมึงก็ยังไม่เปิดชุดคือมึงทำอะไรกันอยู่เลย
แล้วท่าทางอุบาทมากตอนร้องเพลงอ่ะ
และเอาจริงๆนะอีดับผ้าร้อนมาก
เปิดชุดเถอะแล้ว
เปิดชุดเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลย
ส่วนทุกคนอย่างเป็นทางการก่อนนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ OKWEGO Party First Fan Meeting ค่ะ
แป๊บนึงนะแก๊งหอนเล็กอะ หัวเราะดังอยู่นะเมื่อกี้
ไหนอะไหน
ยกจนปวดแขนเลยเนี่ย
พี่เบนแต่งตัวโปมาก
แก๊งหอเล็กสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คืออย่างนี้ที่พวกเราคลุมผ้ากันมาเนี่ยมันมีสาเหตุนะคะ
ค่ะ
คือเนื่องจากว่าทำอะไรอะ ทำอะไร
อะไรเรื่องบินหรือเปล่า
คือเนื่องจากว่าพวกเราเนี่ยมีการแต่งตัวที่คนละสไตล์อยู่แล้วเรามาดูชุดของใครกันก่อนดีคะฉันก่อนก็ได้
แต่
สวัสดีค่ะ
คือตลกมากถ้าเกิดเรามีการแต่งตัวชนกัน
ใช่ซึ่งไม่น่าหรอกคุณไม่น่าแต่งชนอีนนท์แน่นอน
แทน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 
มึงกับกูคบกันได้อยู่นะวันเนี้ย
อย่าเพิ่ง
ไม่เอา
น่
ารักอ่ะ
ว้าว
คนที่หนักใจอ่ะไม่ใช่เราสองคน
อย่างน้อยเราสองคนอะสไตล์ชัดเจน
ใช่เอางี้นะอีสองคนที่เหลือคือไม่ตลก
ไม่
ก็ต้องดีกว่าไปเลย
นี่ใส่ชุดนี้แหละนี่ใส่ชุดนี้
ใส่ชุดนี้
เราต้องเปิดไปแล้วนะมันเปิดไปแล้ว อ่ะ
แต่งตัวเป็นเฟซบุ๊กนะคะ เฟซบุ๊ก
ถ้าเป็น Facebook อันนี้คือปุ่ม add friend
ปีเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกอยากจะเด็ก เพราะเราไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนมาเป็นพันปีแล้ว
แต่ว่าอันนี้คือท้องในวัยเรียนนะคะ
อ้วนค่ะ
อ๋อ
คุณพ่อ
ไม่แล้วตอนนี้คือแยก category เลยว่า พวกเราอ่ะ
นี่
แป๊บนึงมึงไม่ต้องอยู่กับกูค่ะนนท์
อ้าวกูอยู่ตัวคนเดียวเหรอ
ฉันอยู่คนเดียวได้
ไม่แล้วอานนท์พกถ้วยรางวัลมาด้วยทำไมนะ วันนี้ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าในโปสเตอร์เราเขียนว่ามี special guest
ใช่ ไปเปลี่ยนชุดด้วยค่ะ
เดี๋ยวพาป้าคนนี้ไปเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
ค่ะ
ว้าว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 
กูอยากเจอ
ว้าว
ว้าวขอจะมาพี่เบนค่ะ
เย้
พี่เบนค่ะ พี่แก้มค่ะ และพี่พลอยค่ะ ได้ดูเทปที่OKWEGO ไปกับหอเล็กไหมคะ เขาบอกเลยว่าเขาขอกลับมาอีกครั้งหนึ่งบนเวทีนี้
เขาไม่ได้บอก
อ่ะเราจะให้พวกคุณขึ้นมาเล่นกับเราด้วย2คนเดี๋ยวเราจะจับฉลากนะคะหมายเลข7ค่ะมาค่ะเชิญค่ะ
ว้าว
เขาต้องตื่นเต้น
เขาไง
หัวหน้า
เอาหน่อย
เดี๋ยวเยี่ยมมากอันเนี้ย
ดูยากมาก
เราเอาได้หัวหน้าทีมเลยว่าฟิล์มกับแก้มค่ะ เป่ายิงฉุบ
มันเพิ่งเริ่มต้นค่ะใจเย็น
ๆเป่ายิงฉุบ หน้าไม่มีกับอีฟี ถ้าพร้อมแล้วทีมที่หนึ่งเลือกใครคะเลือกคนแรกค่ะพี่แก้ม เลือกคนมาเป็นจบไปอยากเลือกใครนี่
ขอโทษนะคะพี่เบนด้วยนะคะแกจะช้านิดนึงค่ะ
พี่แก้มเรียกลูกทีมมาไปชุบพี่เบนมาค่ะ ไปจูบใครชนะได้เทโอ้ตาย
พี่มงไปพี่มงไปกับพี่เบนหน่อย
เป่ายิงฉุบ
พอ
รอบนี้หนูจะออกอะไร
ออกกระดาษ
กระดาษนะ เป่ายิงฉุบ
อ่ะพี่มือตลกอะไร
อันเนี้ยขอน
เป่ายิงฉุบ
วันนี้เสือกจะไม่ตอแหลขึ้นมาเลย
นี่แหละ
เป่ายิงฉุบ
ใครอยากจะเติมมาเลยค่ะ
เอานี้นะพวกที่มากินตรงเนี้ยไม่อยากจ่ายค่าเหล้าค่ะ
ไม่แล้วฝั่งเนี้ยบอกว่าก็ไม่เห็นสนุกเลย
แต่ทีมที่แพ้ค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
อุ้ยหิวน้ำเกิน
มึงกูเล่นตลกให้แม่ดูก่อน ไม่เรียกเขาแม่
ใครอานนท์ตลกแดง
แล้วไม่น่าเชื่อนะคะในขนาดเรียกพี่พลอยแม่พี่พลอยหน้าเด็กอ่ะ
ไม่เหมือนใจ
ก็งงเหมือนกัน
โคตรจ้าโคตรจ้า
ไอ้มิ้งแกไม่ยิ้มเลยอะเป็นอะไรวะเป็นอะไรวะเป็นอะไรวะไม่ยิ้ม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 เลยอะเป็นอะไรวะมึงดูกูมึงดูกู
กูจะบ้า
ไม่ได้เลยสิ ดูตาเปล่าเนี่ยดูเหมือนกระเทยมากดูเหมือนกระเทยมากดูเหมือนกระเทยมากและดูเหมือนสายวิ่งด้วย คนที่เล่นเกมเก่งที่สุดคือ คนนี้ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ
แม่จะยิงใส่ยิง ไม่ต้องเล่นแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะภูเขาค่ะ สวัสดีค่ะคุณรอดค่ะ
รอดเลิศ
จะยาวเดี๋ยวจะยาวมาพร้อมมา
มา
เป่ายิง เอาจริงนะต่อให้ชนะอีก2 รอบอ่ะเราก็ไม่มีทางชนะเราแล้วบอสก็ถามกูว่าคนเยอะกับคนน้อยอันไหนดีนะ
โอ้สุดเดียวสุดเดียวสุดเดียวปาร์ตี้สุดเดียวสุดเดียว
มึงเก็บให้เรียบเลยเป่ายิงฉุบมี เป่ายิงฉุบมี พร้อมแล้ว1 2 3เป่ายิงฉุบ หนู เล่นด้วยพี่เสียตรงหนูงงจังหวะใช่ไหมลูกว่าพี่เขาจะมาแบบยังไงคือพี่เขาจะไปเลยแต่ว่าหนูสามารถ1 2ได้เลย
ไม่เป็นไรเป็นเขาเรียกว่า ice breaking ละลายพฤติกรรมก่อน
จังหวะไม่เท่ากัน
โอเค เราจะมา congrats เขาแบบว่า backstage ขึ้นไปชั้น2ตอนขึ้นไม่เท่าไหร่ ตอนลงน่ากลัวอยู่นะ
ก็อาจจะมีเสียงกรุบกรุบกรุบ
กรอบแกรกกรอบแกรก Congratulations Congratulations
ไม่รู้ว่าจะพูดว่า congrats ทำไมมึงพวกมึงไม่ค่อยทำอะไรเลย
ใช่
ดูออกไหม
ก็อยู่แล้วว่าเราไม่เคยทำอะไรอยู่แล้ว
ไม่ทำอะไรอยู่แล้ว
แขกอยู่แล้ว
มีใครซื้อสร้อยต่อไหมคะ ใครซื้อสร้อย
บอกกับพี่เบนบอกกับพี่เบน
ใส่ได้คนเดียว
บอกกับพี่เบน
อันนี้เป็นของขอบคุณแขกรับเชิญนะคะ
เขาให้เรามี
เลยอ่ะ
ขอบคุณด้วยนะคะร้านช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตค่ะ
ไฮ แม่ สวัสดีค่ะยินดีด้วยนะ
ขอบคุณนะแม่แล้วหรอแล้วหรอ
ยังลูกค้ามาหาอานนท์ มีคนเอาดอกไม้มาให้อานนท์ อานนท์จ้างเขาอีกทีหนึ่งให้ซื้อดอกไม้
แผนซ้อนแผน
เนี่ยถ้ารู้ว่าพี่เบนมีชุดนี้ยืมชุดนี้มาใส่
ไหนลองให้น้องสวมให้น้องสวม
กลัวแหกค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวพี่สาวจะโป๊ไป อันนี้คือเมาไปเรื่อยแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปข้างล่างเราเห็นเขาข้างล่างนิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปกลับไป
เจอกันข้างหน้า
จอยให้เขาจอยก่อน